Fighter, he is from the blue corner, 31 years of age, standing 168 centimeters tall, with a fight record of 52 fights, 35 wins and 1 draw. Please put your hands together for Subin Banchadet from Sopopolao.
ข้ามโขงมาไกลเลยครับหนุ่มคนนี้ครับจากสปป.ลาวครับสุบินบัญชาเดช นี่อยู่จำปาสักนะครับ เป็นมวยนี่ระดับแชมป์ของลาวเลยนะครับ วัย31 ปีครับเก๋าครับต่อยมานี่ เป็นร้อยครับ168 เซนติเมตรครับ
และคู่โชว์เขาจากมุมแดงครับอายุ 22 ปี สูง 165 เซนติเมตรนักมวยคนนี้ชกมาแล้วถึง 67 ไฟต์ชนะ 44 และเสมอ 2 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ชัยชาญเพชรปตอ from Thailand
นักชกยอดฝีมือจากนนทบุรีครับเจ้าของฉายาซ้ายโคตรเซียน ไชยชาญเพชรปตอ อย่าไปถามหาซิกแพคอย่าไปถามหามัดกล้ามครับไชยชาญบอกไม่มีให้ดู มีให้ดูแต่ฝีมือแล้วก็ลูกบู๊ครับ
โดยเฉพาะแข้งซ้ายกันนี่ โอ้สุดๆจริงๆครับ นี่ครับมาดูข้อมูลทั้งคู่ครับ165กับ168ครับ64กิโลกรัม22กับ31ต่างกัน9ปีครับ ประสบการณ์เนี่ยไชยชาญหรือว่าน้องพีพยับคำพันธ์เนี่ยครับไม่เป็นรองอยู่แล้วครับ โอ้ถีบทักทายเลยครับสุบิน
สงสารเชิญชวนเลยครับ
<laughs> โอ
โอ้โห้
ยขวามาก่อนซ้ายมาหรือยัง
พี่เริ่มก่อนนะ จิ้มลำตัวครับสุบินครับ
นี่ ต่อยไปนะครับลำตัวไม่มีสะเทือนครับสำหรับไชยชาญ
จิ้มคืนครับ 1-2 แล้วก็สับล่างครับ คู่นี้ถ้า สุบินกล้าเดินเข้ามานี่สนุกแน่นอนครับหวด้ล่างไปครับ
โอ ย พี่ก็พี่เตะผมก่อนนะ
1-2 ครับล็อกลำตัว
มาสิครับสุบินบอกมาสิครับ นี่ครับซ้ายกับขวาอยู่แล้วครับ
ยังไม่เร่งไม่รีบครับ ไชยชาญ ตัดล่างไปทีหนึ่ง
นี่ขนาดแกไม่เร่งไม่รีบแกออกแต่ละแข้งนี่ยังโอ้โหสะเทือนซวงเลยครับ
มาดูวงในครับสุบินบอกขอลองบ้างครับ
โอ้ย
ก่อนจากฝากรักไปทีหนึ่งครับ
แม่รักแบบนี้สุบินไม่น่าจะชอบแล้วครับ โอ้ยกขาหนีเลยครับ
โอ้โหแสดงว่าหนักจริงเลยครับซ้ายของชัยชาญครับ มีผวามีสะดุ้ง
โอ้มีขยับสลับกาดหลบเลยครับสุบิน
หัวไปครับแข้งซ้าย
เตะมาครับไม่เป็นไร
โอ้โหต่อยลำตัวครับ
โอ้โหตีเข่าครับแม่สวยเลยครับชุดนี้ครับสุบิน โอ้โห
แม่ต้องกัดฟันกอดกอไปแล้วครับเจอแข้งซ้ายของชัยชาญครับ
โอ้แล้วนี่ก็เป็นสูตรสำเร็จของแกครับต่อย 1-2 แล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายครับดูครับ มันดูเหมือนง่ายครับ
ยังเข้าไม่ติดนะครับ
ไม่ต้องท้าครับสุบินไม่ต้องท้าครับ
กวักมือเรียกไม่มีแต้มนะครับสุบินครับ โอ้แข้งซ้ายดีครับสุบิน
โอ้โอ้โอ้ มาขาขวานี่ดูมีอาการครับสุบินครับกัดฟันกรอดกรอดอยู่ครับ
โอ้โหลูกนี้กวาดง่ายๆเลยครับ เขินเล็กน้อยครับลุกขึ้นมาสู้ต่อ
ต้องบังครับ
ผ่านยกแรกครับ
โอ้คนละตุบสองตุบครับแม่แต่ดูเป็นคนนี้ครับที่จะโดนหลายตุบหน่อยครับสุบิน นี่ครับภาพช้าครับ เตะมาก่อนครับสุบินครับจากนั้นชัยชาญหวดซ้ายคืนครับ 1-2 ตามด้วยแข้งซ้ายครับ แกทำอย่างนี้ครับประจำครับดูครับ
เตะไปเต็มข้อเลยครับลูกนี้
จังหวะนี้เตะเขา โอ้เข่านี้สวยครับของสุบินครับ นี่แลกกันคนละแข้งครับซ้ายกับซ้ายครับ
ต้องบิดคันเร่งนะครับยกนี้สำหรับสุบินบัญชาเดชครับ
เอาเข้าวงในดีกว่าครับสุบินบอก ไม่อยากอยู่ในระยะแข้งซ้ายแล้วครับ
โอ้โหมันหนีไม่พ้นเลยครับ เกี่ยวไว้โอ้ยหวดล่าง
ถ้ายืนอย่างนี้ชัยชาญก็เตะได้ทั้งวันครับนี่แหละครับเข้าวงในดีกว่าครับสุบิน
ยังไม่ชัดครับวงใน แม่จะตีชัยชาญง่ายๆมันก็ ใช่ที่เลยครับไม่ยอมอยู่แล้ว หุกขวาครับ จิ้มซ้าย ตามสูตรสำเร็จครับ
ก็เตะแต่ละทีนี่ทิ้งทั้งตัวเลยครับชัยชาญครับ
ต้องเอียงตามนะครับสุบิน
โอ้ยนี่ขนาดดึงขาหนีแล้วนะครับ
โอ้ดูครับจะหลบไปยังไง จะหมัดหรือจะแข้งดี
แหมไปหวดซ้ายแทนเลยครับชัยชาญ โอ้พอขาขวาลงปักหลักปุ๊บแกหวดเลยครับ จังหวะนี้โยนเข่า
หวดอีกแล้ว
โอ้ยสุบินครับจะแก้ยังไงอะครับ แล้วทางมวยซ้ายกับขวาด้วยครับ
เราออกก่อนนะครับชัยชาญครับ เขาก็กันไว้ได้ครับ ลำบากนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับสุบินบัญชาเดช
มาสู้ระยะนี้โอ้โหก็โดนแข้งซ้ายอีกแล้วครับต้องเข้าประชิดกว่านี้ครับสุบิน เอา
อ้าวโอ้โห
เตะมาโอ้โหชัยชาญบอก
ไม่ทราบว่าแกกระตุ้นตัวเองหรือเปล่านะครับเพราะว่าโดนเยอะเลยครับโดนแข้งซ้าย
ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าไม่เจ็บครับ โอ้โหแม่ แข้งขาอ่อนไปหน่อยครับสุบินบัญชาเดช วงในก็เป็นนะครับชัยชาญครับแต่ไม่ใช่มวยวงในโดยธรรมชาติครับเนี่ยครับซ้าย
โอ้ยเจอซ้ายเต็มๆ
โอ
หวดไปครับโอ้โหขึ้นก้านคอ
้ย โอ้ยมาซ้าย
โดนซ้ายอีกแล้วโอ้โหตอนนี้ทำอะไรผิดหมดนะครับ
โอ้ยกินยาผิดสองหรือเปล่าครับสุบิน โอ้หน้ารอยยิ้มหายไปหมดแล้วครับ
โอ้โหลูกนี้เตะข้ามหัวครับแหมตัวเล็กแต่ว่าเตะได้สูงจริงๆครับ ตอนนี้น่าจะรู้ซึ้งเลยครับพิษสงของชัยชาญครับ
หัวซ้ายโอ้ยโอ้ย โอ้ชักแข้งขวาแข้งขาชักงนเงนแล้วครับสุบินโดนอัปคัตขวาอีก สับซ้ายเอ้า
โอ้ยไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
อยู่ไหม ยังครับยังกัดฟันอยู่ครับสุบิน
โอ้โห อ่ะต้องสู้ครับชีวิตต้องสู้
เอ้า นั่นเลยครับต้องหวดคืนบ้างครับ
ดูครับ เหมือนดอกไม้ที่แห้งเหี่ยวครับกลีบมันก็กำลังจะค่อยๆร่วงหล่นครับสุบิน
โอ้แต่ชัยชาญนี่ฟูฟ่องเลยครับ
จิ้มลำตัวลากมาตีไม่เอาหาตัวไม่เจอครับ
ก็หมดยกที่สองครับโอ้โหมั่นใจเลยครับ โอ้ยังสบายๆครับชัยชาญคนนี้ครับน่าเครียดเลยครับสุบินครับดูภาพช้าครับ
เนี่ยแรกๆยังทนได้นะครับ
โอ้โหแล้วก็มาแต่ละแข้งนี่ ไม่มีถนอมแรงเลยครับ ก็พยายามจะชวนทะเลาะวงในโอ้โหจังหวะนี้ซ้ายตวัดขึ้นก้านคอเลยครับ
ดีว่าไม่เต็มใบนะครับ
โอ้โหนี่ครับเตะพับนอกครับโอ้โหกระเด้งกระดอนครับและนี่ครับแคฟคิกครับ เตะไปที่บริเวณข้อเข่านั่นแหละครับ
จะไหวไหมครับยกนี้ครับสุบินบัญชาเดชครับโดนเยอะครับช่วงปลายยก ต้องประกบในนะครับไปลุ้นเอาครับ ตีได้ไม่ได้ พยายามเด้งครับชัยชาญก็สวน จิ้มซ้าย
โอ้ย โอ้มาโอ้มาชุดครับอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้ยังไงสุบิน
โอ้งงไปหมดเลยครับไม่รู้จะกันอะไรครับกันล่างเจอบนกันบนเจอล่าง
นึกว่าจะมีแต่แข้งอย่างเดียวครับ <laughs> ลืมคิดไปว่าชัยชาญมีหมัดด้วยครับ เอาชวนวงในครับวงในก็แหมยังไม่ชัดเจนครับ
เป็นลักษณะตีบริเวณด้านข้างเลยครับ
ก็ตีเหน็บๆไปครับ
เจอซ้ายอีกแล้ว
โอ้แล้ว
โอ้โห
โอ้ดีครับแข้งขวาเมื่อสักครู่ครับ
ในนี่ก็ตีนี่ยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับสุบิน อ้าวแม่มีชะงักครับ
<laughs> โอ้ยซ้ายมา จิ้มซ้ายครับ แม่จะอาศัยเหลี่ยมครับแม่จะกระตุกเขาแต่เราล่วงครับ
แม่ก็ต่อยสบายๆนะครับตอนนี้ชัยชาญครับ ไม่ได้เร่งอะไรมากมายครับมาตามจังหวะครับ จังหวะไหนมันฉายมันโชว์ได้ก็เอาซะหน่อย
มาอีกแล้วแข้งซ้ายครับ โอ
โอ้โหหมัดซ้ายเต็มๆ
้ย อ่ะแม่จะเปลี่ยนสไตล์เป็นมวยหมัดหรือเปล่าครับชัยชาญ
แต่ก็ลองหลายอย่างครับวันนี้อาวุธของชัยชาญครับ
โอ้แต่ สุบินนี่ก็ถือว่าทนจริงๆครับไอ
มาดีกะโหลกอีกโอ้โหหางสั้นไปนิดนึงครับ
้ โอ้จิ้มซ้ายลำตัวแล้วตามด้วยเข่าซ้ายครับ
อ้าวฮุกซ้ายดีครับ
โอ้สุบินแกก็ทนจริงๆครับ โอ้โดนไปหนักๆนี่หลายทีแล้วครับ อ่ะกัดฟันอีกทีครับสุบิน
จิ้มซ้ายแต่ก็ไม่อยากทำเลยครับ ชัยชาญเพชรปตอ จะแบ็คคิก
<laughs> เขินเลยครับ โอ้พอมันโดนไปเยอะๆมันยุบแล้วมันเรี่ยวแรงมันก็หายไปครับสุบินบัญชาเดช ดูครับ ออกนี่ก็ไม่ได้น้ำหนักเท่าเดิมแล้วครับ ศึกแข่งศักดิ์ศรีไทยลาวครับ สุบินจำปาศักดิ์ชัยชาญนนทบุรีครับโอ้วันนี้นี่ รับไปหลายขนาดเลยครับของฝากจากเมืองนนท์ครับ
โอ้โหเจ็บไปทั้งตัวครับระบมเลยครับ
ดูภาพช้าอีกทีครับ หวดขวามาครับสุบินพยายามจะพลิกครับแต่ตัวเองเสียหลักแทนครับ แล้วนี่ดูแข้งซ้ายของชัยชาญครับ ดีว่าติดนวมนะครับ
นี่ครับโอ้โหหวดไปเต็มๆขนาดติดบังยังสะเทือนครับและโอ้โห มาดีดกะโหลกครับ
และคู่ 6 ของวันนี้จบลงเรียบร้อยครับ เรามาดูว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, after three rounds of action here in fight number 6, we have a winner from the red corner.
แล้วก็เป็นชัยชาญเพชรปตอครับแหม่ซ้ายโคเซียนจากนนทบุรีครับโอ้วันนี้มาเป็นชุดเลยครับเอาชนะสุบินบัญชาเดชจากลาวไปได้ครับแบบ one way ticket เลยครับ